รู้จักยังเจกันหรือเปล่า
อย่าให้กูต้องล่าเมียมึงเออเออ
udon demon แบบแบบยังเจของเรานั่นเองแต่มันเล่นไงวะ เอา โอ้ อะไรอ่ะ เ
เต็มเลยพูดไปอ่ะเอาความจริงเลยอ่ะ
ออเออความจริงเลยโอ้เฟรนช์ฟรายอย่างไงแล้วโอ้เก็บ
เนี่ยหนมน้าหนม
ฮะหนุ่มนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหพี่ใจเย็นดิ ไปละจ้ากู คือกูต้องทำไง เก็บไอ้เฟรนช์ฟรายให้เยอะๆอู้
เอาแม่งพิมพ์ จี สี่ เก้ากันเต็ม
โอ้ โหเสียงเสียงโคตรเชี่ยเลย โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นโหมดนี้ ให้มันแรปเปอร์อะไรวะ นี่ไงโหมดหนีของ อู้หากุญแจ เราต้องหนียังเจไปด้วยงั้นเหรอ โอ้ใครวะน่ะ โอ้มีคนอยู่ด้วย
อย่าให้กูต้องล่าเมียมึง
ใครมันอย่าให้กูต้องล่าวะ
อย่าให้กูต้องล่าเมียมึง
ใครวะ
อย่าให้กูต้องล่าเมียมึง
โอ้โอ้โอ้ udon demon โอ้ udon demon ไอ้ udon demon อยู่ไหนวะ เราต้องหาไอ้นี่เพื่อนเพื่อนเราไปด้วยกัน มันต้องกินหนุ่มน้าหนุ่มน้าไปด้วย ใครมันร้องอะไรวะ
เอ๊ะไม่จบ
แบบนี้นี่เขาเขาแกล้งยังเจหรือเปล่าวะ ซึ่งผมไม่ได้เป็นอะไรกับเขามากนะผมก็ เป็น เอฟ ซี แล้วกันนะโอ้พี่พี่โอ้โห มันร้องเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวอื้อหือ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออหากุญแจน้ำเงินก่อน ตอนนี้อยู่ไหนวะเนี่ย อย่าให้กูต้องล่า
เมียมึง
เออเออ ให้กูต้องล่าเออเออเอออย่า
ต้องล่าเมียมึง
เฮ้ย
อย่าให้กูต้อง
มาดิโอ้ เงี้ยวเงี้ยว เฮ้ยเราสามารถโอ้ลัดมาได้ด้วยอย่างนี้ก็หนีได้ง่ายดายเลยดิ แมปนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะน่าจะเป็นแบบเพิ่งเปิดใหม่นั่นเอง แต่เราจะไปไหนได้วะ อย่าให้กูต้องล่ายังไม่ถึงฤดูกาลเดี๋ยวเมียมึงตั้งไข่ อะไร เฮ้ยนี่ไง กุญแจน้ำเงินโอ้โอ้โอ้ โอ้
กูต้องล่าเมียมึง
โอ้ my god โอ้ my god
กูต้องล่าเมียมึง
โอ้โอ้ใจเย็นดิ วิ่งเร็วจังวะ นี่ไงตัวอ้วนเกินอะเข้าไม่ได้หรอก อยู่ไหนแล้ววะ ยังเจปนควันพุนควัน เธอบอกที่ชอบเป็นอย่างเจพ่นควันพ่นควัน เจ ไปแล้วกู ยังเจพ่นควันมาแล้ว เราต้องเอาไปเปิดด้านนู้นกุญแจน้ำเงิน อือหือ มาแล้วไงเปิดก่อนเลยสวย อูปีศาจอุดร udon demon กินกินกิน ขึ้นไปด้านบน เนี่ยหนุ่มนะ ใครมันร้องอะไรวะ อุ้ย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 แอบตกใจเว้ย โอ้โห ยังเจ แม่ง ถ้ายังเจเห็นคลิปนี้จะเป็นไงวะ เราต้องโอ้โห กระโดดบนกำแพงไม่ทัน อย่าให้กูต้องล่าอืมอืม อย่าให้กูต้องล่า หนุ่มนะหนุ่ม โอเคกุญแจแดงเว้ยเอาไปเปิด ฟุบอือหืออือหือ
เหตุผลที่ควรสนับสนุนยังเจต่อ
อะไรวะเนี่ย
หนึ่ง
โอ้โห แม่งดิดหนักจัดเอออะไรเนี่ย ตาลายตามัว
สอง
โอ้โหยังเจ
เจ
ต้องไปไหนเนี่ย
เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคม
เออเป็นตัวอย่างที่ดี
สาม เพราะว่าเพลงยังเจเพราะ
อุ้ยใช่วะ เพลงเพราะจริงเว้ย
ที่ควรสนับสนุนเจต่อ
อะไรวะ ไอ้ร้องว่าอะไรวะเออจำไม่ได้แล้ว แล้วกูรำคาญเสียงไงเอออะไรเนี่ย ร้องคร่ำครวญ
เพราะยังเจ
โอ้โห มันร้องอะไรของเขาวะ
ของสังคม สาม
แอบรำคาญอยู่เนี่ยแบบนี้
เพลงยังเจ
โอ้โหโคตรแคบ
เหตุผลที่ควรสนับสนุนยังเจต่อ
โอ้ สนับสนุนต่อนะครับอย่าไปเกลียดกันเลยคนเรา
เพราะยังเจ
ก็แล้วแต่คุณว่าคุณจะคิดยังไงต่อเขา
สอง
อืมปึ๊บลงไปเลย
เป็นตัวอย่างที่ดี
โอ้โอ้ เนี่ยเหรอยังเจเนี่ยร้องไห้ ต้นที่มาของเสียง อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ ข้างหลัง อะไรวะ โอ้ก็ไม่มีอะไร ยังไงวะ แล้วกูต้องทำยังไงเนี่ยยังเจ ยังเจ ไม่ต้องร้อง ช่วยกูด้วย กูมาโดนกับดักก่อวะ ต้องทำยังไงวะเนี่ย มันจบแล้วเหรอวะหรือยังไงวะหรือมันต้องกินเฟรนช์ฟรายให้หมดเดี๋ยวเดี๋ยวลอง reset ดิ โอ้โหเสียงไอ้เมี่ยวเมี่ยวกลับมาอีกแล้วกูไม่ชอบเลย Fin and Key and Survival เออเออหนมนะหนม
เอ๊ะไม่จบ
วิกตอร์อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าให้กูต้องลา
อย่าให้กูต้องล่าเมีย
หนมนะ
ต้องล่าเมียมึง
เก็บเฟรนช์ฟรายให้หมดก่อนละกันเผื่ออาจจะช่วยอะไร บัตร udon อยู่ไหนวะอุ้ยมาแล้ว
อย่าให้กูต้องล่าเมีย
มาแล้วมาแล้ว
อย่าให้กูต้องล่าเมียมึง อย่าให้กูต้องล่าเมียมึง
โอ้ย ยังเจ โอ้ โอ้โหอะไรวะเนี่ยกูแสบหูกลับก่อน ยังได้ยินเสียงอยู่โอ้ มาเรามาเล่นโหมดนี้ดีกว่า อุ้ยอุ้ย เกิดมาก็จะโดนละ โอ้ยังเจโอ้ my god โอ้ย โอ้โหโอ้โหเสียงโคตรดังโอ้โห โอเคใครที่ชอบยังเจก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยไม่ใช่ว่าไม่มีคนกดเลยนะ โอเค ฮ่าฮ่า
อย่าให้กูต้องล่าเมียมึงเออเออ